โอ้เยสวัสดีครับเรามาอยู่บริการเออ Teamsupercrazystudio นะครับอยู่กับผมนายร็อกเกอร์เกมเมอร์นะ เออวันนี้เราก็จะมาเล่น map Minecraft นะซึ่ง map ชื่อว่า SpingJump นะ โอเค เออ map ไหนวะอ๋อนี่ไง โอเคฮะ
โอเคครับ
โอ้ขอโทษที่เมื่อกี้ เป็นอะไรไม่รู้นะ โอเค วันนี้เราก็อยู่ใน map SpingJump นะ อันนี้เขาให้เล่นโหมดแบบ เออเกม เกมโหมดนะ SpingJump Map by Hobbit Run fast as you can and stop you start time correct sorry for my English อ่าเขาจะให้มาทำไมอ่ะ โอเค แล้ว เอาแบบเปลี่ยนเขาว่าอ่ะ อ่ะมียาอีกแล้ว อ่ะถมนี่เทมอ่ะ เออ อืมเออ เออขอสัญญานะ เอายาเออเออกระโดดสูง โอเค มีโทมันนี่ก็ดีอย่างนี้นะ โอเค เออต่อไปก็ อยากวิ่งรวดเร็ว โอเค ต่อไปก็ โอเคแค่นี้แหละ มาร์ค เนี่ย เดินลุยเล็บโอ้โห ชุบมากระโดดขึ้นได้กระโดดขึ้นได้อะโอ้โห ชุบอืม ชุบเร็วเกินคาด อ้ากระโดดไปถึง เฮ้ยอืม เราเราต้องเอานมไว้เผื่อมันเร็วเกินคาดนะ นมนมโอเค อย่าเอาเพื่อนไว้รวดเร็วไปหมด พิงยาใหม่แล้วเว้นนะ อาจจะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาไว้ขวดเดียวพอแล้ว แล้วก็ ตื้อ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 ถือถือถ้าวิ่งมันยิ่งเร็วนะ มีตัวมันนี่เทมก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับ ชิบอืม ชิบอ่า กระโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้ไฟฮะมีตรงนี้ไหมอ่ะ ชิบอ่า เอ้ยชิบอ่าเยี่ยม ชิบอ่า ชิบอ่า อ่า เฮ้ย เฮ้ยชิบแบบนี้ก็สร้างมาได้อลังการมากเลยนะ แต่ก็ผมมองว่าทุกแบบแล้วมัน เกี่ยวกับการให้คนเล่นสนุกสนานนะแบบ Minecraft เออเราไม่ต้องขึ้นตรงนั้นนะเรามารัดตรงนี้เลยก็ได้ โอ้ยจะเอามาทำไมเนี่ยเมื่อมีพลังกายที่แข็งแรงและเจริญเติบโตสุขภาพนี้รัดไปเลย โอเคเราจะเล่น part หนึ่งจบเลยนะเพราะแบบนี้มัน ผมว่ามันน่าจะสั้นนะน่าจะน่าจะ อาจจะนะไม่ไม่ใช่แน่นอนนะ อ่าตรงนี้ก็ต้องกระโดดไปตรงนี้ครับเผื่อเราล้มหมกล้มถุย นะอ่าโอเค รัดไปเลย ถ้าเราตกออกจะบินขึ้นมาได้นะเพราะเราเป็น game mode นะ เขาอนุญาตให้บินขึ้นมาได้บ้างแบบนี้ ก็บูเอซิสเป็นเอ่อการ์ตูนที่ผมชอบนะ ดูนะในทีมซูเปอร์เคซี่ของเราก็ จะเอาตัวการ์ตูน ทุกคนนะฮะ มารวมกันนะกลายเป็นทีมนะ นั่นไงพูดไปมาแม่งตกเลย โอเคนะก็ขอโทษที่มีคำหยาบมาปวนนะเอ้ยไม่ใช่ มาเกี่ยวข้องอะไรด้วยอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะ เออแบบนี้มันก็หนุกดีนะ อ่า เออ เออตกอีกแล้วอ่ะ อ่าตกอีกแล้วแล้วก็ขึ้นมาได้นะเพราะความมักง่ายนะ พี่เอกเคยสอนไว้นะ เฮ้ยกระโดดถึงไหมถึงด้วยนะ เราจะไม่บินบินขึ้นไปถึงเส้นชัยนะเราจะกระโดดไปนะแต่ถ้าเราตกเมื่อไหร่ก็แบบนี้เขาอนุญาตให้บินขึ้นมาได้นะ ปรับเมาส์ไปช้าก่อนอันนี้ผมปรับแบบเร็วสุดนะเมาส์ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วสุดนะว่าปาน น่าจะปานกลางนะกระโดดทะยานนี้ไม่ได้ตกอ่ะ อ๋อไอ้นี่ อ้า บินขึ้นมาใหม่ได้นะ แล้วกระโดดสูงนี่มันกระโดดถึงกี่บล็อกวะ ไม่แน่ใจนะ เออเดี๋ยวถ้าเล่นแบบนี้จบแล้วก็จะไปหาเซิร์ฟมารีวิวให้ทุกคนดูเองนะ ก็วันนี้ ทุกคน เพื่อนผมไปเรียนหมดแล้วนายสเกมล็อกเกอร์ของเราอเมซอนเนสครับ หรือ เออคุณนาวาชแนลก็ไปเรียนกันหมดแล้วนะฮะก็เหลือแต่ผมนะ ไม่มีอะไรมา cast นะ ไม่มีอะไรมาทำในสกายก็มีไม่มีเพื่อนคุยนะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวให้ชื่อสกายไว้นะโอเค อ่านี่คือจบใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยชุบเหยียบฮะเหยียบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ อ่าแบบนี้ก็จบไปด้วยดีนะโอเค เอ่ออันนี้ อะไรวะเนี่ย จบแล้วเหรอ อ่าจบเร็วจุงเบย โอเคแบบนี้ก็จบแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวลิงก์โหลดก็ไม่รู้นะว่าจะให้ไหม ถ้าไม่มีอารมณ์ละ โอเคนะ อืม โอเค ชึบอ่า โอเคดูจาก minimap นะดูแบบ แบบนี้ยาวมากนะ ถ้าใครคิดจะสร้างก็ ถ้าใครสร้าง map อะไรอยากให้ผมเล่นก็ส่งมาได้นะ โอเคตรงนี้มีอะไรวะ เออลงไปดูสักหน่อยนะ อ้าอะวงจรนี่ว่ะ วงจรเขานะ วงจรอะไรวะ เออ โอเค คนฝรั่งแน่ๆไทม์ดีอ๋อแปลว่าปรับไปเช้าทุก ครั้งใช่ป่ะ อ๋อฮะโอเคฮะ ก็อันนี้มาดูวงจอเขาเล่นนะทำโอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะโอเคแบบ เออเดี๋ยวเราพาทัวร์แมปนะตรงนั้นไม่มีบ้าน เอ บี ซี ด้วยโอเค นี่อะไรวะ เออ อืม คอยวิ่งวนทำไมวะแกะประหลาดแล้ว เออ เออ อืม ทำไมวงจรแล้ว อ๋อโอเครู้แล้ว โอเคนะเราก็รู้แล้วว่าไปวงจรเอง โอเคนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอบายกันด้วยนะ เดี๋ยวท่านเจอลิงก์โหลดแล้วก็จะส่งมาให้นะโอเคครับบาย ฝาก subscribe หรือกดไลค์ก็ด้วยนะครับ ก็ถ้า subscribe กดไลค์อะไรก็จะมีอารมณ์อัดคลิปต่อกันนะ คลิปต่อไปให้พวกเราดูนี่แหละครับโอเคครับ บายอุ้ยไม่ยังไม่จบครับเห็นเห็นแกนี่มันนั่งรำคาญดิ โอ้ยข้อสัตว์ชีวิตน้องเลยรักคน เฮ้ย เฮ้ยไอหมูน้อย ไปดิ เฮ้ยโอเค บายครับ